สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแชร์ build ของตัวละคร Kylin ใหม่อีกรอบนะครับ จะเป็นอีก build นะ build เนี้ยจะตีได้เฉพาะแค่บอสนะครับ ตีมอนพอตีได้นะ แต่ว่า จะไม่เก่งเท่ากับเซตที่แล้วนะ เซตนี้จะเป็นเซตตีบอสโดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเจดนะครับ ผมขอ บอกเกี่ยวกับการทำ damage ของเซตนี้ก่อนนะ เซตเนี้ย จะเล่น ulti เป็นสัดส่วนใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูที่ ulti กันครับ คลิปที่แล้วเคยบอกไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับความแรงของ Kylin นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาบอกอีกรอบหนึ่ง เผื่อใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ ให้ดูตรงกลางนะครับ ที่เขียนว่า ในระหว่างที่ Kylin ultimate นะครับ จะบวก damage bonus นะครับ 60% ต่อเลือด 4,000 หน่วย สูงสุดถึง 180% อันเนี้ย keyword ความแรงอยู่ที่อันนี้เลย ทำไมถึงอยู่ที่อันนี้นะครับ เพราะว่ายิ่ง Kylin เสียเลือดเยอะๆนะครับ ulti เขาก็จะยิ่งแรง และพอแรงอ่ะ มันฟันได้ถี่นะครับ บวกกับเซตสายฟ้านะ 4,000 หน่วยเท่ากับ 60% ซึ่งเราต้องเสียเลือดให้กับ ulti 12,000 หน่วยนะครับ มันจะดูเป็นตัวเลขเลือดที่เยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นกับเซตที่ผมจะมาเอามารีวิวเนี่ย มันเล่นได้นะ มันเก่งเลย และความสามารถที่จะ boost 180% damage bonus นะครับ จะหายไปเมื่อ ulti หมดนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ 7 นะครับ ผมจะใช้เป็น Thunder Pull Thunder Counter นะครับ Thunder Charge Element Surge Enrage และ Backfire นะ ในตัว 7 นะครับ ให้ใส่เป็นน้ำแข็ง 5 นะครับ แล้วก็สายฟ้า 1 นะ ถ้าเกิดใส่เป็นน้ำแข็ง 6 อ่ะ มันเร่งเกจ parry ไวก็จริงนะครับ แต่ว่า สายฟ้าจะไม่ผ่ามาทีละทิศเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น Element Surge ที่สายฟ้า ต้องใส่นะครับ ส่วนออฟลองนะครับ จะเป็น Attack กับโจมตีบอสนะเซตเนี้ยอย่างที่บอกนะครับ เอาไว้โจมตีบอสอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากทำงบเยอะนะครับ แนะนำว่าให้เป็น Windfall นะครับ ร่วมทางงานเดียว โจมตีบอสและ rate damage นะครับ โทสะความเสียหายนะ จะใช้เป็น 3 อันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครงบน้อย ใครงบเยอะนะครับ เหมือนผมเนี่ยให้ใส่ตามผมเป๊ะๆเลยนะ หลักๆก็จะเป็น Attack กับโจมตีบอสนะครับ Damage to boss เดี๋ยวมาอันที่2 7ใหม่นะครับ ที่จะให้ใช้นะ จริงๆมันเป็นเจ็ดเก่าแล้วแหละ แต่แค่จะเอามาใช้ใหม่ในตัว Kylin นะครับ จะเป็น Enrage กับ Backfire นะ คลิปที่แล้วผมจะใส่ Enrage นะครับ เร่ง ulti ไวๆ แต่ว่า Backfire เนี่ยจะทำให้ ulti เราแรงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ ulti ใหม่นะ ทุกครั้งที่เสียเลือด 4,000 หน่วยจะ boost damage 60% ให้กับ ulti Backfire เนี่ยจะทำให้ ulti เราอะแรงขึ้นเร็วมากๆเลยนะ เลือด 4,000 หน่วยจริงๆมันก็เยอะนะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ถ้าเกิดใช้คู่กับ Backfire ไม่เยอะเลยนะ เนี่ย ผมมีเลือดอยู่ 3,600 ใช่ไหม health เนี่ย พลังกายนะครับ เลือดมีอยู่ 3,600 ถ้าเกิด Kylin ปาด ulti ทีหนึ่งอะเลือดก็จะเหลือประมาณสัก200ถึง300นะ มันจะล็อกเลือดไปที่ 25% นะครับ ของBackfire นะ มันปรับใหม่มานะ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่า เขาใส่เจ็ดอันใหม่มานะครับ ที่ buff มา ที่ชื่อว่า Soul Drawing นะครับ อันนี้เมื่อเลือดเราเหลือน้อยนะครับ เราตีจะฮิวเลือดนั่นแหละ ถูก buff มาใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะเอามาแทน Enrage กันมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ที่ส่วนมากใช้กันนะครับ แต่ว่าใช้เพราะว่ามันจะเด้งเลือดนะครับ มันจะเด้งเด้งลดลดอะแล้วทีนี้ ulti มันจะติดไวนะ อันนี้คือสิ่งที่หลาย ๆ คนใส่ไปใช้เล่น แต่ว่าผมจะไม่ใส่นะครับทำไมแล้วเกิดไม่ใส่เนี่ย เลือดผมจะเด้งมาจากไหน ผมจะเด้งมาจาก Counter Trigger Recovery นะครับ Counter เพิ่มเลือดนะ ผมจะใส่ไว้ที่ 2 อันนะครับ มี Windfall ติดด้วยนะ ก็ผมเคาน์เตอร์รอบหนึ่งนะครับ จะได้เลือดอยู่ 700 หน่วยนะครับแต่ไม่หมดที่ 700 นะ ผมมี potential อีกนะเจ็ดก็มีแค่นี้นะครับ มาดูกันที่ potential นะครับ ศักยภาพนะ ผมจะไม่ลากเป็นอันเส้นสีฟ้าแล้วนะ ผมจะลากเป็นเส้นสีแดงกับสีเขียวนะ เส้นสีเขียวเอามาให้ถึงอันนี้ก็พอนะครับ เคาน์เตอร์แล้วสามารถ dodge ไปต่อท่า parry ได้แล้วก็ฮิวเลือดนะ อันเนี้ยมันจะทำให้เราเลือดเยอะมากกว่าเดิมนะครับตอน parry ส่วนเส้นสีแดงเอามาเพิ่ม damage แล้วตอนที่อยู่ Element Surge นะครับ สถานะธาตุพุ่งพล่านนะ Element Fury กับ Element After Go อันเนี้ยจะทำงานด้วยก็จะบวก Attack ให้เราอีก 24% นะ เรียกได้ว่าเซตเนี้ย Attack แม่งโคตรเยอะเลย เกริ่นเจดมาเยอะแล้วนะครับ ก็หลักๆเอาออฟตามนี้นะโจมตีโจมตีบอสแล้วก็ rate damage นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีวินฟอร์ร่วมทาง2อันนะ ให้ใช้เป็นอันเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น map ที่บอสถึกๆนะ ตอนนี้ก็ไม่พ้นยามะชั้นล่าสุดนะ บอสถึกจัดเลย ผมจะไม่ตีโซโล่นะครับ ผมจะตีในส่วนของตีโอนะครับ เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่า damage ของผมอ่ะมันแรงแค่ไหนนะ ulti ผมจะมาไวมาก เดี๋ยวรอฟูริโอมานะครับ เราจะได้ ulti เร็วกว่านี้นะ เพราะว่ามันจะมี rate damage โบนัสเพิ่มให้นะครับ คือไม่มี ulti ก็มาไวแล้วนะ ถ้าเกิดมีก็เปิด ulti กันรัวๆผมจะให้ดูตอนที่ผม ulti นะ แล้วเลือดผมลดแล้วเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะ combo กับ ulti แล้วนะ parry heal เลือดนะครับ แทนที่จะเสีย7ม่วง7ถึงเอามาเล่นอย่างนี้ดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นเซตที่ผมใช้นะครับ อาจจะไม่ต้องเล่นตามผมเป๊ะๆก็ได้นะ เนี่ย ทุกครั้งที่เราฟันนะครับ เลือดเราก็ลดด้วยนะ เนี่ยเรา parry เราก็ได้เลือด
Knows no mercy.
ผมเสียเลือดไปแล้วนะ เนี่ย ulti ผมก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกที่ที่ผมฟันนะ มันจะเด้งๆเสียๆอย่างเงี้ยแหละ ปกติ แล้วพอมันเสียครบ
Make them pay for this pain in full.
1,200 แต้มนะครับ 200 หน่วยเนี่ย ulti ผมก็จะโคตรแรงเลย
I'll make them regret this, Dun Dun.
เราจะเก่งตอนมีอันตินะ
Blade sharp.
อันติมาแล้วก็เปิดนะครับฟันไปเลย
Knows no mercy.
มันก็จะเด้งๆเสียๆอย่างเงี้ยแหละ
Too slow. Blade sharp as ever. Blade knows no mercy.
จบแล้วนะครับ อันนี้ตีในส่วนของตรีโอนะครับ ผมต้องตีเผื่ออีก2คนนะ ก็จะทำให้บอสมันถึกขึ้นนะครับ โอเคครับ เซตเนี้ยจะเป็นเซตที่ กินงบหน่อยนะ และไม่สามารถเล่นกับตัวอื่นได้ เล่นได้กับเฉพาะ Kylin นะครับ ตัวใหม่เท่านั้นนะ โอเคนะครับ เซตกินงบนะ เปลืองทรัพยากรนะครับใครที่จะทำนะครับก็คิดดีๆนะว่ามันเล่นได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย